สวัสดีค่ะ ปิงปองค่ะ
สวัสดีครับจำครับครับ
วันนี้กลับมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราสองคนจะมาพูดเรื่องเอกสารการขอสินเชื่อไฟแนนซ์ว่าต้องใช้อะไรบ้าง แล้วมีอะไรบ้างในการขอสินเชื่อนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไป
ข้อหนึ่งสำเนาบัตรประชาชนสามใบแบบนี้เลยครับ ข้อสอง สำเนาทะเบียนบ้านสามใบตรงนี้เลยครับ ข้อสามสลิปเงินเดือนหรือใบรับรองเงินเดือนหนึ่งใบครับ ข้อสี่สเตทเมนต์ย้อนหลังหกเดือนหนึ่งชุดครับ ตรงนี้เลย
แต่สำหรับลูกค้าที่ค้าขายหรือทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะคะ ให้ใช้เอกสารแทนสลิปเงินเดือนเท่าที่มีได้เลยค่ะ เช่น ทะเบียนพาณิชย์ ใบเช่าร้าน ใบเช่าแผง หรือว่าใบเสร็จซื้อขายของเป็นต้นไปได้เลยนะคะ
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อน ในคลิปหน้าเราก็จะมีเกร็ดความรู้ดีๆมาฝากทุกคนอีกนะครับ
ฝากกดติดตามเพจรถบ้าน Market-boyza แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะ YouTube ค่ะ รถบ้าน Market-boyza เหมือนกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ผมพูดเร็วไป